ดือดนะคะวันนี้พี่ดอนน้องเดฟนั่นเองค่ะใครอยากไปฟังแบบเต็มฉบับไปได้ที่ช่องพี่ดอนน้องเดฟนะคะ Family ไปติดตามให้กำลังใจแอดดอนกันหน่อยนะคะพี่ดอนเดือดค่ะฝากถึงใครนะนะคะที่มาบอกว่าไม่ให้ค่าผมเนี่ยนะแล้วก็บอกว่ามาที่บ้านเนี่ยมาหาผมแล้วแล้วผมเนี่ยก็ไปพูดด้วยว่าเนี่ยที่พูดไปเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเป็นคอนเทนต์นะขอนะไม่ได้ตั้งใจว่าอะไรนะเป็นแค่คอนเทนต์พี่ดอนบอกว่าไม่เคยเลยผมไม่เคยขอเลยและคนอย่างผมพูดความจริงไม่ได้กลัวด้วยคุณมากล้ามาอีกไหมจะมาหาผมอะมาสินะถ้าจะมากล้ามาใหม่ไหมคุณมาคุณก็มาหาภรรยาผมไม่ได้เกี่ยวกับผมมาทำเรื่องขอทำเรื่องย้ายที่ย้ายบ้านส่วนผมน่ะมีหน้าที่พูดความจริงและผมจะพูดความจริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะคุยเรื่องวันที่สิบเอ็ดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ก่อนไฟดับเป็นยังไงไฟดับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะแชร์ให้หมดใครบางคนที่ไม่กล้าพูดความจริงนะพูดความจริงหน่อยคนอย่างผมนี่ความจริงผมเจอพ่ออยู่บนถนนผมเจอจริงแล้วพ่อเนี่ยบอกว่าเจออยู่ทุ่งนาผมจะไปเจออยู่ทุ่งนาได้ยังไงใครกันแน่ที่ไม่พูดความจริงเจ้าหน้าที่เอาผมไปถามไปสอบเนี่ยบอกว่าสงสัยใครไหมผมก็ไม่เคยพูดว่าสงสัยใครก็นะก็ยังให้ให้ค่าให้เกียรติอยู่นั่นเองก็คือยังไม่พูดไม่ใส่ร้ายใครไม่ปักปำใครแต่เรื่องจริงทั้งหมดผมก็พูดตามความจริงนะเพราะผมเจอบนถนนเวลาเท่าไหร่ผมก็พูดเท่านั้นใครที่ไม่พูดความจริงใครที่โกหกโกหกเอาความจริงมาคุยกันหน่อยพี่ดอนบอกว่าอย่ามาเล่นกับผมถ้าเล่นกับผมผมแฉผมพูดหมดนะคะไปฟังพี่ดอนพูดนะคะแต่นางไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะอยากฟังเต็มฉบับไปฟังช่องพี่ดอนฟังพี่ดอนพูดแล้วก็ชมคลิปนางประกอบไปด้วยค่ะขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะฟังกันเลยจ้า
ได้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 โอเคครับ สวัสดีนะครับแอดคุณโอ๊ตสวัสดีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวนนะครับ ก็ได้เข้าไปดู <laughs> เข้าไปดูอีแม่ไลฟ์อีแม่พูดอะไรอ่ะ <laughs> หรือว่าอยากจะอยากจะเล่นจริงๆอ่ะ อ่ะโอ้โอ้โห คลิปตอนนั้น YouTube ไม่ให้ผ่านนะครับผม คลิป อะไรไลฟ์วันไลฟ์วันนั้นคลิป ที่ไลฟ์วันนั้นก็ YouTube ก็ไม่ใหญ่เลยลบไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดีนะครับที่ช่องแอดพี่แอดมาดามได้เอาไปก่อนก็เลยได้ดูกันนะครับผม ก็เลยได้พูดอีแม่ว่าใครกระจอกเนาะ <laughs> แล้วมาหาแล้วมาหาถึงบ้านแล้วมาหาผมถึงบ้านแล้วมาหาใครครับผม บอกว่ามาหาผมถึงบ้าน ไม่ใช่มาหา ผมหรอกมาหาแม่ผู้ใหญ่ นะครับอีแม่ ไม่ต้องมาพูดว่าจะ ทำอะไรคอนเทนต์ทำ อะไรหรอก บอกว่าผมกระจอกอะ ไว้ถึงบ้านแล้วกระจอกโอ้โหอยากจะให้มาอีกรอบหนึ่งอะมามาได้เปล่า <laughs> มาได้เปล่ามาอีกรอบหนึ่งดิ โอ้โหดีดูคลิปแล้ว อะไรล่ะ ผัวก็บอกเออทำคอนเทนต์ทำอะไร โอ้โห <laughs> ปัญญาอ่อนนะพวกนี้อ่ะไอ้พวกนี้มันปัญญาอ่อนจริงๆโอ้โห สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วย จะเล่นจริงๆก็เล่น ไม่ต้องไปอ้อมค้อมเยอะแยะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายถ้าจะเอา ถ้าจะเอาจริงๆก็เอาไปดิ อ่า ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไปเป็นพยานให้ ลุงให้อะไรอ่ะผมเจอผมเจอ พ่อเขาพ่อน้องใช่ป่ะ เออแต่เขาไม่กล้าผมไปไปไปพูดเนี่ย อืม บอกออกแล้ว บ้านเจ็ดโมงเช้าโห บอก แล้วจะพูดทำไม ออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้าแล้วไปสวน ผมอยู่ที่ถนนแล้ว ประมาณตีห้ามั้ง <laughs> ตีห้าสงสัยผมจะไปตีห้ามั้ง เวลาตีห้าแหละผมไปอ่ะ เพราะเวลามันจะไม่ตรงกันไทม์ไลน์จะไม่ตรงกันแหละ กับพ่อเขาอะพ่อน้องแหละไม่รู้อะไรหรอกสงสัยจะแฝดมั้ง ใส่เป็นแฝดหรือเปล่ามีแฝดหรือเปล่าก็ให้ เอฟ ซี ไปถามไปสอบถามดูนะครับผมว่า มีแฝดหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ พลังสงสัยจะเป็นแฝด <laughs> จริงๆสงสัยจะเป็นแฝดนะครับผมผมก็อาจจะจำผิดหรือว่าถ้าไม่เป็นแฝดก็ ไม่รู้เหมือนกันแหละ อย่าเล่นถ้าเล่นกับไอ้ดอนนะอย่าเล่นเล่นจริงๆเออ อย่าว่าไอ้ดอนกระจอกเด้ เออ เออแค่ดอนไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดเยอะ บอกว่าไปบุกไปหาถึงบ้านหาใครหาแม่ผู้ใหญ่ดิ เออที่ตัวเอง อะไรล่ะไปซื้อบ้านใช่เปล่าทำเรื่องการย้ายบ้านทำอะไรก็ไปหาแม่ผู้ใหญ่ พ่อไปซื้อที่บ้านคนสูงไงใช่เปล่า อืมก็ต้องทำ ย้ายไปที่ซื้อที่ที่ที่ไหนล่ะมีตังค์มากเหรอฮะ มีตังค์เยอะใช่เปล่าโอ้โห อืมหาด้วยลำแข้งบ้างดิ เออ เออ หาด้วยลำแข้งหาด้วยหยาดเหงื่อของตัวเองบ้างดิ โอ้โหอย่ามาสารแหน่กับไอ้ดอนเด้ เออไอ้ดอนถ้าไอ้ดอนศูนย์เดือดแล้วมันจะรู้สึกเด้ <laughs> เออ เล่นเล่นต้องเล่นจริงๆยังไม่ต้องมาเล่นแบบ ยังไงล่ะ โอ้โห เพราะจะไม่ชอบอ่ะพวกเล่นปลอมๆอ่ะ เล่นตอแหลจะไม่ชอบอ่ะ เล่นเราเล่นเล่นจริงๆไปเลยเอาถึงไหนถึงกันไปเลยดิเอาป่ะ เออ เออถ้าจะ ถึงไหนก็เอาไปถึงกัน เออจะ อยู่ที่ไหนจะยังไงก็เอาให้ถึงที่สุดเลยอ่ะ ถ้าอยากจะเล่นน่ะ อย่าให้เดือดเดือดแล้วจะรู้สึก เออจริงๆ อ่า ไม่ว่าอะไรหรอกโอ้โหบอก อย่างงู้นอย่างนี้ บอกว่าบุกไปถึงบ้าน บุกแล้วบุกไปหาใครแล้วบุกไปหาทำเรื่อง การ อะไรอ่ะ ถ้าแน่จริงทำไมไม่ ทำไมต้องมาหาด้วยมาหาแม่ผู้ใหญ่ทำไมต้องมาหาแม่ผู้ใหญ่ทำการ ที่จะขนย้ายถ้าแน่จริงก็ย้ายไปเลย เออซื้อบ้านแล้วก็เอาไปเลยดิจะกลัวอะไร เออทำไมต้องมาทำเรื่องทำอะไรต้อง มาขออนุญาตแม่ผู้ใหญ่ด้วยล่ะ <laughs> เออทำไมต้องขออนุญาตแบบว่าเออ อืมนี่มาขอแบบว่าจะขนย้ายบ้านไปที่อะไรอ่ะ ซื้อที่ไว้เขตที่คนสักอะไรอ่ะไม่รู้หรอกไม่สนใจ แล้วก็บอกว่า ยังไงอ่ะเออ ไม่มีความสำคัญอะไรโอ้โห <laughs> แล้วไปขอร้องหรือเปล่า แล้วไปขอร้องบอกว่า เออให้ความสำคัญด้วยนะไปขอร้องไหมเออโอ้โห มันโนเองอ่ะ อย่าปัญญาอ่อนกับไอ้ดอนเด้อ <laughs> ถ้าปัญญาอ่อนกับไอ้ดอนแล้วอาจจะไม่ชอบจะไม่ชอบคนปัญญาอ่อนเท่าไหร่อ่ะ อืมจริงๆ <laughs> จริงๆนะครับผมจะไม่ชอบคนปัญญาอ่อนนะคน พวก อะไรล่ะพวกสมองกลวงไง <laughs> พวก ตอแหลสมองแบบว่าเออ ไม่รู้จัก คิดจักอะไรแบบไม่รู้อะไรอ่ะ อืม พูดเฉาะๆโอ้โหพูด แทนที่จะ รู้สึกรู้สาอะไรไม่รู้สึกรู้เรื่องราวรู้อะไรเลย มีแต่จะซัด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 กันเองอ่ะ พี่น้องอย่างเงี้ยก็มีด้วยอ่ะ <laughs> สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณทุกท่านสวัสดีถ้า เดี๋ยวจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมผมก็จะพูดอย่างเงี้ย เพราะผมก็เข้าไปดูคลิปอีกรอบก็จะเดือดหน่อย <laughs> ถ้าไปดูคลิปอีกแล้วก็จะเดือดหน่อยเออแต่ว่าไม่รู้ใครพูดหรอก อืมมันบอกว่า impossible เป็นไปไม่ได้โอ้โห ก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะออกมาจากบ้าน บอกว่าออกมาเจ็ดโมงเช้าใช่ป่ะโอ้โหแล้วไปส่วนกับผมมาตรงถนน เก้าโมงกว่าได้ไงอ่ะเวลาทำอะไร บางกอกเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ฮะอยากถามว่าเวลาทำลายบางกอกออกจากว่าบอกออกจากเจ็ดบ้านเจ็ดโมงเช้าแล้วก็เออแล้วไปถึงที่นาแค่ โอ้ไม่ถึงไม่ถึงกิโลมั้งประมาณนี้แหละโอ้โหสามโมงเช้า เจอกับผมอ่ะ โอ้โห อย่าตอแหลมาก <laughs> เออ ตอแหลมากแล้วจะไม่ดีอ่ะ <laughs> จริงๆถ้าตอแหลมากจะไม่ดีเด้ อืมพูดก็พูดจริงๆเอาไปจริงๆไปเลยอ่ะ <laughs> ก็เดินอยู่ครับคุณพี่วอนวลิน <laughs> เวียนหัวเด้ โอ้ยเดี๋ยวหาเพราะว่าต้องเดินหาสัญญาณหน่อยให้มันชัดหน่อยเดี๋ยวจะนั่งขออนุญาตนั่งนะครับผม โอ้โห บอกว่า เป็นไปไม่ได้ แกบอกว่ายังไงล่ะเป็นไปไม่ได้โอ้ได้ได้หรือยังครับผมบอกว่าแกเป็นบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก impossible กับจริง ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ อืม ผมก็ว่าเหมือนกันนะครับผมก็ผมก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้อืม เป็นไปไม่ได้หมดทุกอย่างเลยเออ เออจะขึ้นเขาไปตามหาก็เป็นไปไม่ได้เออเหนื่อยเออ จะเหนื่อย <laughs> เออจะเหนื่อยครับขึ้นไปตามหาโอ้เป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะขึ้นเขาปีนเขาโอ้โห ถ้าเป็นเราล่ะ จะเหนื่อยจะตายที่ไหนก็ต้องขึ้นไปปีนดิขึ้นไปหาดิตามหาใช่ป่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งขอโทษด้วยนะครับผม เออจะเหนื่อยจะตายแค่ไหน ลูกเราไปหาดิ โอ้โหอย่าให้ย้ำอีก ย้ำแล้วมันจะ รู้สึก <laughs> ถ้าย้ำแล้วจะรู้สึกอ่ะเออ พบแม่ที่ไหนโหจิตใจ บอก ลูกตัวเอง อือบอกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ถ้าเป็นลูกเราล่ะ ถ้าลูกเราโอ้โหแม้แต่มด มดกัดก็ อยากจะจะฆ่าหมดหมดทั้งทุกตัวเลยแหละที่กัดลูกเราใช่เปล่า <laughs> เออโอ้โหถ้าเป็นลูกเราอ่ะ อืม เราจะมานั่งหาสแต็กอะไร <laughs> นั่งหาอะไรอ่ะ <laughs> นั่งรับอะไรครับผม โอ้โห พวกนี้ รู้เป็นยังไง จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ นะอยากจะรู้อะ โอ้โห ที่ผมไปสอบไปสอบอยู่ที่ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะครับผมไปสอบแล้ว ผมจะลองให้ฟังอ่ะ ไม่ว่ามาที่ สี่ภาคสี่ก็มาที่บ้านใช่เปล่า มาที่บ้านผู้ใหญ่ มาก็ถามสอบถามแล้วก็สภ.กกตูม มาถามแล้วก็มา ทั้ง อยู่จังหวัดแหละ แล้วก็มาแล้วก็เอาผมเข้าไปตั้งแต่ตีห้ามาตีห้าเลย เออมาก็มีชาวกกตูมด้วยอ่ะ ที่เขาเอาไปสอบสวนกันวันนั้นอ่ะ ตรวจทั้งหมดเลยอ่ะทั้ง ดี เอ็น เอ ทั้งอะไรทั้งน้ำลายทั้งเส้นผมทั้งอะไรเยอะแยะ วันนั้นอ่ะมาก็เกือบจะ ก็ไม่มีรถ กลับใช่เปล่าแล้วผมก็จะบอกว่าเออ ถ้าสอบเสร็จแล้วก็ให้ไปส่ง ด้วยนะครับผมผมก็บอกเจ้าหน้าที่อย่างนี้แหละเขาก็รับปากว่าจะมาส่ง มาส่งถึงบ้านก็ประมาณเกือบจะสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ย ประมาณนี้แหละสอบก็ไม่มีอะไรหรอก เขาก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจอะไรแหละ ทั้ง ชาวกกตูมแล้วก็บ้านอะไรอะชาวบ้านมะนาวด้วยใช่ป่ะ ที่ไป ที่ไปกันวันนั้นน่ะ ที่ เจ้าที่ผวจวมุกดาหารใช่ป่ะ ก็จะมา เอาไปหมดเลยอ่ะ ใครมีอะไรใครเสพใครเคยเสพยาใครเคยอะไรก็จะเอาหมดแหละ เพราะว่าเพราะว่าเขาจะแจ้งรายชื่อใช่ป่ะเขาจะบอกว่าเออ ยังไงไงเขาก็โอ้โหมาหาผมตีห้ายังไม่แต่ว่ายังไม่ทัน ที่จะแปรงฟันอะไรล้างหน้าอาบน้ำเลยอ่ะ <laughs> ผมว่าต้องขออนุญาตล้างหน้าล้างอะไรด้วยอ่ะผม <laughs> แล้วเขาเขาก็รอ เจ้าหน้าที่มีทั้ง ร้อยเวรมีทั้งสารวัตรด้วยนะวันมาวันนั้นผมก็จำได้ดีอ่ะโอ้โห ก็เอาไปสืบเอาไปสอบสวน อยู่ที่พจบมุกดาหารแหละ เขาก็ถาม ยังไงยังไงล่ะเขาบอกว่าเออสงสัยเขาสงสัยใครแต่ผมก็จะไม่เอ่ยว่าสงสัยใคร ผู้กำกับอยู่ที่พจวมุกดาหารก็จะสอบถามผมอย่างนี้นะครับผม เขาก็จะ ถามสอบถามผมก็ จะเล่าผมก็จะบอกตามที่ผมเห็นผมรู้นะครับผม ผมก็จะไม่ อะไรหรอก ผมก็จะไม่ ตอแหลไม่อะไรกับแปลว่าเออถ้าเรา ถ้าเราพูดโกหกพูดอะไรแล้วเราก็จะ ก็จะคิด ไม่สบายใจอย่าง ก็จะเป็นทุกข์ใช่ป่ะ <laughs> ก็จริงๆนะครับผมก็จะเป็นทุกข์ก็อยาก โอ้โห ความสุขก็คงจะไม่มีแหละ จริงๆนะครับผม ผมก็ ก็สืบ ก็ผมก็ให้ข้อมูลอะไรทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรกใช่ป่ะตั้งแต่วัน เพราะว่า สืบสวนภาคสี่มาก็เอาโทรศัพท์ผมไป ตอนที่ว่าเออมีการผมก็มีการบันทึกใช่เปล่าเนาะมีการบันทึกการโทรการอะไร ที่พูดคุยที่ผมก็ถึงมั่นใจว่าเออ เจอพ่อน้องเจอพ่ออะไรส่วนกันตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ที่นา ตามที่บอกว่าเออเจอกันจริงแหละ แต่ผมกำลังไถนาอยู่ไถนาหาสแต็กอะไรล่ะ <laughs> เออไถนาหาสแต็กอะไรใครจะไปสนใจโอ้โห เจอไถนาหาสแต็กอะไรใครจะไปมองว่าเออ พิเศษนักเหรอที่จะไปสนใจว่าถ่ายกำลังไถนาแล้วเป็นโอ้โห อย่างนี้ก็อย่ามา อย่างนี้ก็พูดด้วยอ่ะ โอ้โห <laughs> ผม โอ้โหผมงงอ่ะงงกับคำพูดของเขาอ่ะ อืมก็บอกกันไปดิก็บอกตรงๆไปดิบอกว่าสวนกันตรงถนนนะ จะไปไถนาหาหอกอะไรอะฮะ ไปไถนาหาหอกอะไรอ่ะเออ บอกว่าเออถ้าบอกว่าเออตอนนั้นสวนกันแต่ว่าผมไถลาดถนนลาดยางอยู่เออผมเชื่ออย่างเงี้ยเออจะเชื่ออยู่นี่โอ้โหบอกว่ากำลังไถนา ไถนาแล้วใครจะไปสนใจผมขับอยู่ รถอีแต๊กอยู่ถนนลาดยางใช่เปล่าเออใครจะไปสนใจใครจะไปมองข้างทางข้างอะไรบอกว่าโอ้โห ผมจะไปส่องอย่างนี้ส่องอย่างนู้นเหรอ โอ้โหอันนี้แหละมันเป็นยาอ่อนพวกนี้อ่ะ ก็บอกไปดิบอกว่าเออเจอกันจริง แล้วถ้าถ้าแบบว่าเออกำลังไถงานไถนาอยู่ใช่เปล่าแล้วก็ให้ผมลงไปพยักหน้าใส่ ใช่เปล่า เอาอย่าง เป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ <laughs> ฮะจะให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วกำลังไถนาอยู่แล้วให้ผม จอดรถไถใช่ป่ะจอดรถไถแล้วก็ให้ผมลงไปแล้วก็เออ พยักหน้าใส่แล้วก็ให้ผมขับรถไถไปต่อใช่ป่ะเอาอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โห ไร้สาระปัญญาอ่อน <laughs> เออ อย่ามาเล่นเล่นกับไม่โดนนะเล่นแล้วเจอจริง <laughs> เออเล่นแล้วเจอจริงเด้